เอาเขายกอ๋อ โอ้โหเป็นไงบ้างอ่ะสิพี่ใหญ่มาโอ้โห
ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่ถ้ามีร่างคงกระพันนี่ศิษย์พี่ใหญ่ทำไมอายุสั้นอย่างนี้ศิษย์พี่ใหญ่ตายไม่ได้นะศิษย์พี่ใหญ่
โอ้ โอ้โถ โอ้
ศิษย์พี่ใหญ่
โถ
ศิษย์พี่ใหญ่ท่านตายไม่ได้นะ
เออ นี่สิต้องลองเขาหลอกเราตกใจแล้วนะลองจับหัวใจดูซิว่ายังหายใจอยู่เปล่า
ไหน
อ่า
โอ้ยจะมีอะไรอีกแล้วตัวแข็งหมดแล้วต่อให้ยังหายใจก็คงไม่ฟื้นแล้วเนี่ย
ฮะช้างเฮ้ยฮะ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ต้องกลัวเจ้าลิงเนี่ยมีวิชาเจ็ดสิบสองแปลงกายก็มีเจ็ดสิบสองชีวิตรอดูฝีมือเสร็จพี่รอง ดูให้ดีเดี๋ยวข้าจะส่งพลังตันหยางเข้าไปให้อ่ะอ๋อห
ไหนอะ
ยา
ฮะอะไร
งอ๋อ
ไหน
อ๋อโบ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 
เฮ้ย
ไว้
อาจารย์
ศิษย์พี่ใหญ่
ทำอะไรโอ้ทำอะไรเนี่ย
แขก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  แขกแขกแขกแงกแงก
โอ้ ยบ้าจริง
ศิษย์พี่ใหญ่รอดแล้วศิษย์พี่ใหญ่รอด
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
แล้วนี่
อ๋อ
ศิษย์พี่ใหญ่
กินน้ำมาหลายแขก
เออเออ
สวรรค์คุ้มครองอาจารย์นะตาย
โอ้ย
อ๋อ
ยังร้องหา
อ่า
เออ
อาจารย์อีกนี่ดูสิ
อ่า
เนี่ยอยู่นี่
พวกเราอยู่นี่แล้ว
เออเออเนี่ย
อ่า
ฮะ
อ่าอ่า
เออเออเออเนี่ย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 อยู่อยู่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอ่าอ๋อ
อ่าอ่าอ่า อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออ๋อสิน้องทั้งสองข้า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 แขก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 
แค่แค่เข้ามา
ฮะ ฮะ
ข้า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 ถูกหลอกแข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 ก
ฮะ ถูกหลอกเหรอพี่เลงอ่ะเมื่อกี้ถ้าไม่ได้ฆ่านะเจ้าเกือบจะถูกปลาในสระงำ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 มั่มไปแล้วยังไม่
แขกแขก โอ้ย ตาเหล่เลย โอ้ย โอ้ย ปลาไม่ได้กินลิงเหรอ
เพ้อเจ้ออีกแล้วถ้าไม่ได้เจ้ามังกรบอกจะรู้
ได้ขอบคุณเราอีกเหรอ
อ้าว
เหรือว่าศิษย์พี่อยู่ที่นี่ฮะ
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
ศิษย์พี่ใหญ่ท่านควร
อ่า
ฮะ
ขอบคุณเจ้ามังกรนะ
ฮะจะจะจะเจ้ามังกรเหรอเออจะจะแล้วจะจะเจ้ามังกรอยู่ไหน
ใช่
เจ้ามังกรอยู่ไหน ฮะ
นั่นไง
เออเออเออข้าอยู่นี่เออขอขอขอใจนะเจ้ามังกร
อ๋อ อ๋ออ๋ออ้าวไหนไหนอ่ะ
ตาเซิงไม่ต้องขอบคุณข้าไปก่อนละ
อ่า อ้าวเฮ้ย
เอา
ไปแล้วนะ
มันนะแล้วทำไม
ไปละ ศิษย์พี่ใหญ่
ไปไหนรีบไปไหนฮะฮะ
ท่านพักแป๊บนึงก่อนเราไม่รีบร้อนเดี๋ยวค่อยหาคนมาดับไฟปีศาจนะฮะ
ฮะ เฮ้ย จะหาใครได้แล้วตอนเนี้ยณเวลาเนี้ย
เอ๊ะ เมื่อก่อนพระโพธิสัตว์เคยประทานพรเอาไว้เราคุ้มครองพระถังไปชมพูทวีปเรียกฟ้าฟ้าสนองเรียกดินดินหนุนส่งทำไมไม่ขอให้เง็กเซียนช่วย
เมื่อก่อนตอนที่ตัวข้าไปอาละวาดบนสวรรค์น่ะทหารสวรรค์คนไหนที่เอาชนะข้าได้
เออแฮ
ตอนเนี้ยต้องต้องขอร้องพระโพธิสัตว์
่
แต่แต่ตอนเนี้ย ข้าปวดเมื่อยไปหมดแล้วปวดเอวปวดขาข้าข้าเดินไม่ไหวอยากจะไปนวดแผนโบราณแล้วเนี่ยโอ้
อ้าว
ยโอ้ยโอ้ยมา
เฮ้ย พี่เลง ท่านดูถูกข้าเกินไปหน่อยแล้ว
อ้าว ดีกว่าดูผิดอ่ะ
อ่ะ เจ้าเชิญพระโพธิสัตว์ได้แล้วข้าจะไปเชิญไม่ได้เหรอ
ฮะ
มาโอ้ยไก่
อ่า
รีบไปรีบไปเชิญเลยนะจะไปบอกชื่อปีศาจกับชื่อสถานที่และถนน
อ่า อ่า อ่า
อืม
ให้ท่านหาทางดูเร็วเร็วเร็วรีบไปไปไปช่วยอาจารย์แล้ว
เฮ้ พี่เลงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
แม่ เอ้ยชื่อ
โบราณไปก็พูดว่า
เออเออ
ให้หมูออกศึกคึกเป็นสองเท่าอ่ะอย่างนี้เรียกว่าหมูมาพาสำเร็จอ่ะพักผ่อนนะพี่นะอ่า
เออ ศึกอ่ะ อ่ะไปเลยเจ้าหมูสับเอ้ย
อ่า
อ๋อรีบไปเถอะ
รีบไปเออเออ
อ่า
สิพี่ร้อง
ไม่ต้องห่วง
เออแขกเออคือข้าเนี่ยแขกแขกแขก
เอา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 สิพี่ใหญ่
ทั้งสัจจักสุนงอโคงสิทธิ์ของเจ้าพ่ายแพ้กับข้าแล้ว ถูกไฟของข้าเผาจนเกรียมกระโดดโลดเต้นตอนนี้ไม่รู้ว่าไปตายอยู่ที่ไหนทำใจยอมให้กับกินซะเถอะ
อาตมาเห็นความตายเป็นสิ่งนอกกาย อาตมากำลังคิดว่า เจ้าน่ะยังเด็กแบบนี้ ไปเจอความเจ็บปวดอะไรถึงได้มีแต่ความโกรธแค้น จุดไฟเผาตัวเองอย่างนี้นะฮะสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอืม พ่อแม่เจ้า ปล่อยให้เจ้าอยู่ที่นี่คนเดียวเนี่ย ช่างใจร้ายยิ่งนัก
เจ้าหุบปากไปเลย พูดถึงพ่อแม่ข้าอีกแล้วก็ข้าจะฉีกปากเจ้าซะ
ถ้าเจ้ามีอะไรในใจ เจ้าน้อยใจอะไรก็บอกมาเถอะ อาตมาอาจช่วยเจ้าแบ่งเบาได้นะ
พ่อแม่ข้ายังไม่สนเจ้าจะมายุ่งทำไมจะมีแผนอะไรที่จะเยาะเย้ยข้าเหรอ
เออหรือว่าเจ้าหนีออกจากบ้าน มาอยู่ที่นี่แล้วตั้งตัวเป็นอ๋องเหรอ
จะเดาผิดแล้วท่านพ่อส่งเข้ามาเอง
อ๋อถ้าอย่างนั้น พ่อเจ้าคงจะรักเจ้ามาก เลยให้ทำงานสำคัญ อยากให้เจ้าเป็นใหญ่โดยเร็ว เพราะเขาหวังดีกับเจ้าถึงได้ตัดใจให้มาอยู่ไกลบ้านเป็นอ๋องครองภูเขา
อย่าไปทำสูรู้นะเขาไม่ได้หวังดีหรอก เขากลัวว่าตอนที่โอกับสาวๆเขาจะเข้าไปเกะกะต่างหากถึงได้ไล่ข้ามาอยู่ที่นี่ ผู้ใหญ่เห็นเด็กเป็นคนโง่ ดูแผนร้ายของผู้ใหญ่ไม่ออกหรือยังไง
เด็กน้อย ในที่สุดเจ้าก็พูดความจริงออกมา
เจ้าเจ้า ข้าจะบีบคอเจ้าให้ตายไปเลย บีบให้ตายไปเลย
เด็กน้อย พยาบาทน่ะเป็นการเอาความผิดคนอื่นมาทำร้ายตนเอง ยามที่ไฟในตัวเจ้าคุกรุ่น คนที่เจ้าโกรธแค้นนั้นเขาไม่รู้เรื่องเลยสักนิด
เขาไม่มีความสุขเขาไม่ให้คนอื่นมีหรอก
เจ้าเคยรังแกคนมามาก แล้วเจ้ามีความสุขไหมฮะ ข้ารู้ว่า เจ้าแค้นพ่อของเจ้ามาก แต่ความจริงแล้ว เจ้ารักพ่อเจ้าที่สุด ให้อภัยเถอะ เรียนรู้ที่จะไปรักคนอื่น มีเพียงทางนี้ เจ้าจึงจะมีความสุขอย่างแท้จริง ร้องเถอะร้องเถอะ ร้องไปเลย ร้องออกมาเถอะนะ เออ ร้องจนถึงที่สุดแล้วก็จะมีความสุขเอง
ใช่อ๋อใช่อ๋อ ใช่อ๋อคือเออตือปื้นกายเพื่อขอข้ามยอดเขาไปทางใต้ไม่รู้ไปทำอะไรอ่ะ
ต้องไปหาคนมาช่วยแน่เลยแบบนี้